รู้ใช่ไหมคุณผู้ชมครับว่าทำไมผมถึงเลือกมาที่นี่ทำเลที่อยู่อาศัยที่สำคัญที่สุดนะครับในพื้นที่ด้านทิศใต้ของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ต้องเป็นย่านพระรามสองอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเขาเป็นถนนสายหลักที่มีความสำคัญทั้งเรื่องเศรษฐกิจการค้าและก็การเดินทางขนส่งต่างๆอีกด้วย แต่โครงการที่อยู่อาศัยบนถนนพระรามสองที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเขาก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่สีเขียวอยู่ซึ่งตามกฎหมายกำหนดให้สร้างได้เฉพาะโครงการบ้านจัดสรรประเภทบ้านเดี่ยวเท่านั้นนะครับและพอเป็นบ้านเดี่ยวที่อยู่ใกล้เส้นทางคมนาคมที่สำคัญแบบนี้ราคาขายก็จะต้องค่อนข้างสูงครับเริ่มต้นจาก หกถึงเจ็ด ล้านบาทขึ้นไปทั้งนั้นเลย นี่แหละสาเหตุสำคัญที่ทำให้พื้นที่พระรามสองสมุทรสาครที่เรามาดูกันในวันนี้กลายเป็นพื้นที่อยู่อาศัยที่มีความหลากหลายที่สุดและรองรับกับความต้องการได้ครบทุกกลุ่มเพราะพอพ้นเขตกรุงเทพมหานครปุ๊บข้อจำกัดเรื่องพื้นที่สีเขียวเนี่ยก็ไม่มีและสามารถสร้างโครงการได้หลากหลายรูปแบบทาวน์โฮมสองชั้นราคาล้านกลางๆขึ้นไปบ้านแฝดสามล้านกว่าบาทก็มีบ้านเดี่ยวก็ยังไม่แพงมากสักห้าล้านบาทก็โอเคใช่ไหมครับอืมยังหาได้อยู่ถึงจะต้องเข้าซอยสักหน่อยนะครับก็ไม่ถือว่าลำบากนักเพราะถนนในซอยต่างๆก็มีการปรับปรุงเส้นทางเรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะซอยใหญ่อย่างซอยวัดพันท้ายนรสิงห์เนี่ยเป็นแหล่งบ้านจัดสรรขนาดใหญ่เลยครับมีทั้งโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นแหล่งงานสำคัญโรงเรียนชั้นนำก็มีสนามกอล์ฟก็มีร้านค้าร้านอาหารสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมีครบเลยครับใช้ชีวิตแบบสบายสบายใครที่มี budget ไม่เยอะมากแอนดี้แนะนำเลยครับราคาก็กำลังเหมาะทำเลก็แทบไม่มีความแตกต่างอยู่ติดกับกรุงเทพมหานครชนิดแยกกันแทบไม่ออกเลยครับการเดินทางก็สะดวกสบายเหมือนกันทั้งถนนพระรามสองถนนกาญจนาภิเษกและก็ทางด่วนเชื่อมโยงไปได้ทุกที่เลยสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าด้วยห้างสรรพสินค้ายี่ห้อดังแบบในกทมหรือว่า community mall ใหญ่ๆมีให้ช้อปปิ้งเดินเล่นสบายมาก อดใจนิดเดียวครับเซ็นทรัลสมุทรสาครกำลังก่อสร้างอยู่ในตอนนี้อ่ะเกือบลืมเนี่ยว่ากำลังจะมีทางด่วนสายใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะครับเป็นทางด่วนที่จะข้ามมาจากถนนพระรามสามโดยจะสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งใหม่ไว้ใกล้ๆกับสะพานพระรามเก้าครับแล้วก็สร้างเป็นทางด่วนสองชั้นซ้อนไปบนทางด่วนดาวคะนองที่มีอยู่เดิมแล้วโดยตัวทางด่วนเนี่ยจะวิ่งยาวกันเลยทีเดียวครับต่อเนื่องไปตามแนวเกาะกลางของถนนพระรามสองครับจนไปสุดที่แยกกาญจนาภิเษกเลยคาดว่านะครับทางด่วนสายนี้แอนดี้มองดูแล้วสร้างเสร็จชัวร์ในปี สองห้าหกสาม ครับไปซื้อหวยเบอร์นี้เลยนะ